ไปส่งไอ้ปอย <laughs> มาแม่เปิดให้ครับ นั่งลง นั่งลง อืมอืมเวลาร้อนพอ ร้อนมากเลยบอก อืม อืม ร้อนต้องดับด้วยน้ำแข็งใสใช่ไหม ใช่ แค่บอกของเวลา ช้อน อืมอืมกินได้ กินเลย อืม เวลาอยากกินสีนี้เหรอ เอาไหม แลกกันไหม เอาไหมแม่กินอันนี้นะ อ่าโอเค อืม แลกกัน มันดูดมันดูดอันหวานหมดแล้วมันก็เลยแลก <laughs> ชื่นใจบ่
นี่
ครับ
เลย
ฮะ
นี่
เออกินโลดกินโลด
นี่
เออให้แม่ชิมเหรอ
เลย
เอา
จ้า
อะไรวะ ดูดเสร็จแล้วก็เอาคืนนะ เนี่ยของต่างๆก็มีเนี่ย
จ้า
ขี้โกงนี่เราอ่ะ อืม เอ้ย
แสดงว่าเขาไม่ไม่หวงเฉาก๊วย หวงแต่ขนมปัง
อืม
ได้ขนมปังตอนเดียวเอง
สามตอนเขาให้
ไม่หวง
ถ้วยละสามตอน ไม่ใช่ละลายหมดแล้วบ่ หน้าไม่ไตเป๊ะเลย
ไม่เคยเห็นหรอก
นั่นแหละ หน้าเขาเหมือนเป๊ะเลย ถ้าดูเผลอๆนะ ใช่เลยแหละ แน่
ว่าลูกพ่อใหญ่ศรี พ่อใหญ่ศรีพ่อใหญ่เพชรจงใจ
ของตัวเองมีทำไมไม่กิน หืม อืม